สวัสดีจ้าตัวเองสวัสดีท่านผู้เจริญไปด้วยศีลและปัญญานะครับวันนี้เราอยู่ในเกม
นายลองออกมาก่อนดิเฮ้ยผมไม่เกรียนอยู่แล้วผมเป็นตำรวจนี่ผมปลดจากตำรวจได้เลย
จี ที เอ FiveM นั่นเองนะครับผม ก็อาจจะแปลกใจนิดนึงนะครับ เพราะว่าเอ่อผมสมัครรหัสใหม่แน่นอนครับ ถ้าเอ่อรหัสสมัครรหัสใหม่เพื่ออะไรกูกูพูดอะไรของกูเนี่ย แน่นอนครับที่ผมสมัครรหัสใหม่เนี่ยมันต้องมีอะไรแน่นอนครับ ก็คือผมจะมาเกรียนคนด้วยรหัสใหม่นะครับนะเป็นรหัสรองนะไม่ใช่รหัสรองเลยคือสมัครมาเกรียนคนเฉยๆแหละคือผมจะเกรียนจนกว่ารหัสนี้มันจะโดนแบนไป <laughs> ก็ดีอ่ะคือตอนนี้เนี่ยมันเป็นเวลาตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งสิบสามนาทีนะครับ ก็ดึกมากแล้วนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปดูคลิปเนี่ยก็ขอบคุณ fan art จากเอ่อ เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยนะครับที่เข้ามาใน Discord เนาะก็นะมันก็มันก็น่ารักดีนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้สวยในสายตาคนอื่นๆนะครับ แต่มันน่ารักสำหรับผมนะครับสำหรับใครที่มีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ วาดรูปสวยหรือว่าสามารถที่จะทำ fan art เข้ามาส่งได้ใน Discord ใต้ล่างนะครับใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับหรือว่าใครที่จะมาหาเพื่อนเล่น Minecraft หรือว่าจะเกมอื่นๆนะครับก็เข้ามาใน Discord ของเราได้นะครับเอ่อคนที่เข้ามาใน Discord แล้วเนี่ยคือแม่งไม่ทำอย่างนึงคือการไม่ยืนยันนะครับไม่เขาเรียกว่าอะไรอะมันต้องอันนี้ก่อนนะแนะนำตัวก่อนนะถ้าไม่แนะนำตัวจะไม่สามารถตอบแชทหรือว่าพูดคุยกับคนในดิสได้นะครับผมนะก็เข้ามากันเยอะๆครับนะคนก็เยอะนะเยอะมากนะครับในไม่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 เยอะดิประมาณประมาณก็ก็มีอยู่อะสำหรับใครที่อยากหาเพื่อนเล่นก็เข้ามาได้นะครับและแน่นอนครับเหนือสิ่งอื่นใดที่เราจะไปเกณฑ์คนได้คือเราต้องมียานพาหนะก่อนใช่ไหมยานพาหนะหาจากไหนล่ะก็หาจากการซื้อนี่แหละซื้อยานพาหนะไปเลยผู้เล่นใหม่ก็น่าจะมีเงินพอที่จะให้ซื้อจักรยานนะครับเดี๋ยวเราไปอ่าอันนี้ก่อนแล้วกันนะเรามา center หนึ่งแล้วกันโอ้แม่งอย่างแหลกเลยแม่งภาพแบบไอ้ยี่ภาพแม่งอย่างดินน้ำมันโอ้โหผมใส่ skin นี้แล้วนึกถึงสมัยแบบสมัยเก่าๆเลยอะแบบช่างน่าคิดถึงเหลือเกินเรามาที่ เอ ที เอ็ม กันก่อนครับสร้างรหัสขึ้นมารหัส เอ ที เอ็ม ยืนยันรหัสอีกครั้งหนึ่งอ่าฮะโอเคถอนเงินถอน ห้าพัน เอามาเอามาให้หมดโอเคเราไปซื้อจักรยานกันเลยเสียงอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะหรือว่าเสียงมันเป็นยังไงผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนไมค์ใหม่นะครับเออเปลี่ยนไมค์ใหม่เลยตอนแรกผมใช้ บี เอ็ม ไงคือ บี เอ็ม แม่งแบบ <coughs> มันยุ่งยากเกินนะมันแบบสายมัน What the fuck เมื่อกี้นี่มันอะไรนี่มัน <laughs> ไอ้นี่มันจักรยานแห่งโลกอนาคตโอ้โหนะครับก็อย่าลืม Discord นะครับสำหรับใครที่อยากหาเพื่อนเล่นนะ จี ที เอ FiveM นะครับก็สามารถเข้ามาในดิสแล้วก็ถามพูดคุยได้นะเออแล้วก็สำหรับใครที่มีคำถามนะครับเกี่ยวกับอะไรอยากรู้เกี่ยว <coughs> <coughs> โอ้ยตาย สำหรับใครที่อยากจะถามอะไรเกี่ยวกับผมนะก็สามารถเข้ามาถามใน Discord ได้นะ ส่วนใหญ่ผมจะเข้าไปอ่านใน Discord นะครับ คือตอนนี้ก็มีคนถามนู่นถามนี่มาเยอะแล้วนะครับสำหรับใครที่รู้ว่าผมเคยพูดอะไรไปแล้ว แล้วมีคนถามซ้ำอ่ะ ก็ช่วยบอกแทนผมนิดนึงนะครับ ก็ขอบคุณกันด้วยนะ จุ๊บๆ ผมไม่พูดมากครับ เรามาซื้อจักรยานกันเลย ซื้อ ซื้อจักรยานอาจจะพูดมากนิดนึงนะครับ เพราะว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยเข้าดิสไปแล้วก็อันนี้ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ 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 เอ้า คือผมอยากจะบอกว่าคือ ผม ซื้อจักรยานไปแล้วแม่งจักรยานมันหกพันแล้วผมก็มีหกพันพอดีเพราะผมเอาเงิน ห้าร้อยนั้น เอ้ยมันใช้ห้าร้อยบาทที่นั่งป้ายรถเมล์อ่ะ โอ้โหหมดเลยผมเบิกจักรยานไม่ได้ โอ้โห เดี๋ยวผมต้องไปทำงาน Grab ใช่ไหมเนี่ย ไป Grab ก็ไปเกรียนคนดีกว่าแม่งเอ้ย ไม่ได้เกรียนสักทีพูดมากไปแล้ว คิดว่าคนที่เกรียนเนี่ย คนที่โดนผมเกรียนเนี่ยคิดว่ามันจะมาดูคลิปผมป่าวะ เออ จะดูแล้วมันจะรู้สึกยังไง <laughs> รู้สึกยังไง อ้าวไอ้เหี้ยนี่มึงเกรียนกูสัตว์ต้องเอาถึงที่สุดเงี้ย เฮ้ย เฮ้ย นาย อ้าว เอ้ยเอ้ย เรา เราไปแก๊งนู้นดีกว่า ขอ ขอเงินสักร้อยหนึ่ง ขอเงิน ร้อย หนึ่ง ร้อยหนึ่ง ครับ ไม่มีเงิน เบิกรถครับ <laughs> ไอ้มันจะมีคนใจดีวะไอ้เหี้ยเขาไม่ไม่สนใจเลยเลยวะ เฮ้ย คุยคุย พวก พวกกระจอก <laughs> อันนี้ เฮ้ย เราเกรียน เราเกรียน พี พี ไหม ไหม ไอสัตว์ <laughs> เฮ้ยเขาเหี้ยเลย เฮ้ยเขาจะสนใจเราไหมเนี่ย โหล เฮ้ย เออผมแนะนำอย่างหนึ่งนะ อย่า อย่าทำตามนะครับ ดู ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ เปิดมา เยส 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 เปิดมา ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ อย่าไปหาทำตามนะครับ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง เฮ้ย มาดิ ควาย มาดิ มาดิ มา มา เฮ้ย ผมว่าผมตายแน่นอนเว้ย แต่ก็เหอะนะ แต่ก็คุ้มแล้ว ได้ ได้ต่อยกับคน แป๊บหนึ่ง เปิดยังไง เปิด เปิดตรงไงวะ เปิดยังไงวะ เฮ้ย เรา เราแกล้งไม่รู้เรื่อง เปิดยังไง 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 เออ เปิดยังไง เราทำไม่รู้เรื่อง เราไม่รู้เรื่อง ก็จังไรเลย ดูความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เออ เวลหนึ่ง เวลหนึ่ง ไอ้เหี้ยกูนี่โคตรเท่าเลย เวลหนึ่งจะมาเกรียนคนในห่า ควาย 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 เอ้ย แป๊บหนึ่ง มึงอ่ะ ควาย เออ ยังเปิดไม่ได้ คุย คุย <laughs> ก็จังไร ก็จังไรแล้วมันแหลกจังวะ โอ้โห นี่ผมต้องไปทำงานแก๊ปใช่ไหมเนี่ย ต้องเอามาทำงานแก๊ปด้วย โอ้ย แม่งเอ้ย แล้วดูชื่อกูแม่ง คนเหี้ยเลยซื่อทำจงวะไอสัตว์ เอ่อ เอ่อ สมัคร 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 สมัครแล้วเปลี่ยนชุด ไอ้ที่เหมือนกูทำงานกันไม่รู้อะ อย่าบอกนะต้องเบิกรถด้วยเนี่ย ฮะ ต้องเบิกรถด้วยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห โอเค ลืมเรื่องรถกันไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปเกรียนคนตรงไอ้นี่กันแล้วกัน เขาเรียกว่าอะไร เลเบล เลเบล เออ แล้วพอผมหิว ผมหิวข้าววะ เขาเพิ่งสมัครมาหิวข้าว อะไรวะเนี่ย แบบอยากจะให้แอดมินเพิ่มน้ำเพิ่มปลาอะไรนิดนึงนะ เข้ามาในกระเป๋าเนี่ย โอ้โห เต็มเลย ว้าว สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เออ สวัสดีครับ โอ้ย โอ้ย แหลก แหลก แหลก
ก็เดินก็เดินน้ำ
เฮ้ยผมผมทับไมค์ไว้ก่อน แม่งไมค์ ไมค์สะท้อน ไอ้เหี้ยพี่ไผ่ไมค์สะท้อนนี่หว่า เฮ้ย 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 เข้าไปเสือก เข้าไปเสือก <laughs> เข้าไปเสือก เอ้า ใครนอนระงม อ๋อ เฮ้ย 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 ไอ้นี่จะฟันคอกูปะเนี่ย <laughs> คนเหี้ยอะไรเข้ามาขอเงินในเลเบลแป๊บนึง ขอเงิน หนึ่งร้อย เอา หนึ่งร้อยครับ จะเบิกรถ <laughs> จะเบิกรถ จะเบิกรถ ขอ เฮ้ย เฮ้ย ขอบคุณครับ เฮ้ย โอ้โห หมอใจดีว่ะ โอ้โห ไม่พูดพร่ำทำเพลง โอเค ตอนนี้เรา เราได้ เอ่อ เงินเบิกรถมาแล้ว เราจะได้ เฮ้ย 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 อะไรอะ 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 เฮ้ย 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 อะไรอะ โอ้ย โอ้ย อ้าว เอาโง่ โง่ โดน โดน ไอ้โคตรเกรียนเลย กูมาเกรียนเขาเนี่ย โอ้โห อุ้ย โอ้ เหี้ยอะไรวะเนี่ย คุย คุย อยากโดนว่ะ อยากโดนเปิด อยากโดนเปิด เป็นไร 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 ไม่ใช่มนุษย์ มนุษย์ พิมพ์โง่ๆเนี่ย ไม่ใช่มนุษย์ พิมพ์แบบเด็กแว้น เด็กแว้น อ่า เด็กแว้นเขาพิมพ์ยังไงวะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ โอ้ย เขาไม่สนใจอ่ะ เนี่ย เขาไม่สนใจผมเว้ย แม่งเกลียดไม่มันเลยว่ะเฮีย เฮ้ย ตำรวจ ตำรวจ เดี๋ยวกูไปเปิดจักรยานแป๊บนึงเจอกู เอ้ย ทำไมตำ- ตำรวจเลยสองคนเนี่ย ผมรู้สึกไม่ค่อยอยากเกลียร์เลยเวลาเจอคนมารยาทดีเดี๋ยวดูดิเขาพิมพ์ว่าผมจะต่อยกับเพื่อนผมเนี่ย โอ้โห รู้สึกแบบ <laughs> รู้สึกผมแบบเป็นคนผิดขึ้นมาทันทีเลย รู้สึกแบบอย่างน้อยก็ในคนในเซิร์ฟก็ยังมีคนที่ roleplay อยู่นะครับ แล้วกูวิ่งมาจนเหนื่อยแล้วเนี่ย แหมวิ่งตาเหลือกเลยตัวละคร โอ้ ว้าว อย่างน้อยก็ทำให้ผมได้รู้ว่าในเซิร์ฟนี้ก็ยังมีคนที่ อ่า พูดเพราะและใจดีนะครับนะ ก็ ก็น่าจะมีเยอะอยู่แหละนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ ก็อย่างนั้นแหละนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่นะ เอาเรียบร้อยครับ เราได้จักรยานมาแล้ว ผมอยากจะรู้ว่าเวล เอ้า เกิดอะไรขึ้น อะไรวะ เดี๋ยวลองใหม่ดิ ไหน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  เอ้ย อันนี้กระโดด โอ้ ไม่ไม่ผม เมื่อกี้ผมทำอะไรวะ แล้วมัน มันหน้าที่เหมือน เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอา ดีครับ ดีครับ <laughs> คุย คุยอะไรล่ะ เอ้ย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  มาว่ะ ไอ้เหี้ย ตอนแรกกูจะเกรียน กูจะเกรียน เหี้ยอะไรล่ะ แล้วคุยอะไรอ่ะ คุยอะไรอ่ะ คุยอะไรอ่ะ ชน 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 เหมือนเจ๋งอ่ะ เหมือนเจ๋งอ่ะ ไอเวน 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 กูแจ้งอ่ะ อ้าว กูเจ๋งอ๋อ กูเจ๋ง กูเจ๋งกว่า กูเจ๋งกว่าไอ้เหี้ย มาดิ มาดิ กูเจ๋งกว่า เจ๋งกว่ามึงพอ กูเจ๋งกว่า กูเจ๋งกว่า ไม่อ่ะ ไม่อ่ะ กูจะยืนเถียงจนกว่ามันจะยอมกูอ่ะ โอ้โห กูเจ๋ง สภาพยังจนอยู่เลย อ่ะแล้วคุยอะไรอ่ะ คนจนก็มีหัวใจนะเว้ย สรุปว่าเมื่อกี้เราเถียงชนะแล้วกันนะครับ <laughs> ก็จังไรเลยแม่ง ไอ้เมื่อกี้ผมพูดดีด้วย เขาเขาด่าคุยก่อนนะ ไอ้เหี้ยเกิน <laughs> นะครับ ก็อย่างที่เห็นไปนั่นแหละ มีคนพูดจาไพเราะก็มีคนพูดจามาหมานะ ก็เยอะนะ เยอะใช่เล่นเลยแหละ นะครับ เดี๋ยวเราไปลองทำงานดูเผื่อแบบมีคนให้กินอะไรอย่างงี้นะ เออ เฮ้ย ไปไหนเนี่ย ไปไหน เอ้า ดีครับ จุ๊บ <laughs> จุ๊บ จุ๊บ <laughs> ไปแล้ว <laughs> ทักทายแค่นี้พอ โอ้ ชิตแมน โอ้ การเลี้ยวอย่างนี้ระวังนะครับ เอ้ยเอ้ย ขับ ขับ ขับเลนซ้ายแม่งเลย ขับเลนซ้าย เอ้ย เหมือนมีเสียงรถตามมา เอ้า ตามมาทำไมเนี่ย <laughs> ตามมาทำไมเนี่ย เฮ้ย รู้สึกว่าเขาเป็นคนดีว่ะ เวลาเจอคนดีๆแล้วก็ไม่อยากจะเกลียนเลยโห ไปไหนครับ ทำงานครับ เงินมี ศูนย์ ศูนย์บาท เฮ้ย ไปทำงานผมไหม ได้เงินดี งานอะไรครับ ผมเพิ่งมาเล่น ไอ้เหี้ยกูจะมาเกรียนคนแต่เสือกมาเล่นโรเพเฉยเลย ล่าสมบัติ เวลหนึ่ง ทำได้เหรอครับ เอ้ย โอเคครับ โอเค เขาทำ โอเคครับ เออ มากับผม เอ้ย มากับโอ้ยใจดีว่ะ โอ้โห มาขึ้นขึ้น อ้าว มันนั่งได้คนเดียว เอ้า เอาสองคนเหรอ <laughs> เฮ้ย เขาใจดีว่ะ โอเค เดี๋ยวผมไปขอทำงานหาเงินแล้วกัน ค่อยมาเกรียนอีกรอบนึงนะครับ ผมว่าไม่ต้องแล้ว เฮ้ย วันนี้เราเจอคนใจดีว่ะ ว่าจะมาเกรียนคนแต่เกรียนได้นิดเดียวครับ แต่เรากลับมาเจอ เอ่อ คนใจดีนะครับ นี่ใจดีเลยอ่ะ แบบ โอ้โห ให้เงินผมด้วย เฮ้ย ขอบคุณครับผม โอ้โห เฮ้ย เขาใจดีอ่ะ แบบสอนด้วย สอนผู้เล่นใหม่ด้วย โอเค เดี๋ยวเราตีเนียน ตีเนียนเล่นไม่เป็น เอาแล้ว กดคุย อ๋อ เอาคันแรก โอ้โห โอ้ ว้าว <coughs> เฮ้ย ดูดิ โคตรใจดีอ่ะ เฮ้ย เขาใจดีจัดเลยเว้ย โอ้โห แบบไม่มาเกียร์แล้ว โอ้ไอ้เฮ้ยกูติด กูติดตูดไปเลยว่ะ นะ โอ้ แล้วผมเปิดเสียงเกมดังไม่ได้ดูหาเอ้ย ไม่เอาครับ ไม่เอา มา มาทำงานหาเงินกันดีกว่าวันเนี้ย เออ ทำเป็นรหัสรองไปเลยอย่างเงี้ย โอ้ ชิตแมน โอ้ ลงครับ จังหวะนี้ลง ว้าว เฮ้ย มาว่ะ แต่กูไม่มีอาหาร ไอ้เหี้ย จะตาย อะไรมึงไปขึ้นเรือไม่ได้ เป็นโรคอะไรเนี่ย เออ อ่า สมัคร เปลี่ยนชุด อ้าว อะไรคนนั้นอ่ะ หลุดเหรอ โอ้นายคนนั้นหลุดเหรอ โอ้ จบแล้ว จบแล้วอย่างเงี้ย เขาจะ เขาหลุดใช่ไหมเนี่ย ดูทรงน่าจะหลุดนะครับ โอ้ จบแล้ว โอ้ ว่าจะขออาหารเธอหน่อย <laughs> ว่าจะ ว่าจะขออาหารนี่จะได้เงินแล้วยังไม่พออีกเหรอ ดำน้ำดิ ดำไป ดำดิน ดำดิน เอาสักกล่องเดียวก็พอแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปนะครับ เออ กลับไปหาคนเกรียนต่อไม่ใช่อะไรหรอก เพราะจะเอาเงินสักนิดนึงนะครับ ไม่งั้นเนี่ยจะไม่มีเงินเอานะครับ ตาย
หมอฮิวหน่อย
เฮ้ย เสียงผู้หญิงผู้ชาย เสียงเด็กกูว่าเสียงเด็กผู้ชายหา เอ้ยแม่ง กูคิดว่าเสียงผู้หญิง ทุกคน ทุกคนคิดว่ายังไง ทุกคน ทุกคนถ้าผมขโมยรถ <laughs> ไปแล้ว อืม ไอ้เหี้ยข้อนี้อ่ะ ข้อนี้อ่ะ กูรู้สึกกูกำลังจะโดนเตะไงก็ไม่รู้ว่ะ อย่างน้อยขอได้ขับ เอ็น อาร์ จี อย่างน้อย อย่างน้อย โอ้โห เขามี วี พี อ่ะ โอ้โห จบ ไอ้เหี้ยข้อเหี้ยเลยสัตว์เอ้ย แม่ง เขาได้ใส่จังไรเลยจู่ๆไปขโมยรถเขาเฉยเลย เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ หรือว่าอยากหาเพื่อนเล่นนะครับ แบบเวลาเหงาๆใน จี ที เอ FiveM นะ ก็สามารถเข้า Discord ทางใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็มาเกรียนแต่ถึงแบบยังเกรียนไม่สุดนะ เพราะว่าผมแบบ เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวผมกลัวว่ามันจะเกิดพฤติกรรมเลียนแบบขึ้นมานะครับ คือแบบทำนิสัยตามผมอะไรเงี้ยนะครับ มันรู้สึกแบบเนี่ยเดี๋ยวคนก็ไปทำตามแล้วมันจะเป็นแบบทำให้เซิร์ฟเซิร์ฟมันดูแย่ลงนะครับ ก็ นะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะ